My name is Ida.
อันนี้ครับชุดเทสคลอรีนนะครับกองเล็ก ยี่ห้อก็อยู่ตรงนั้นนะครับ เปิดเบาๆเลยนะครับเปิดเบาเลย ไหลผมว่า เหมือนจะหยุดไหลเลยแล้วก็ให้ไหลหน่อยหนึ่งนะครับมาเทสดูว่าชุดกรองคลอรีนอันนี้ลองมาจากปากของมันเลยนะ ออกมาจากปากตัวกรองคลอรีนนะเขาบอกให้หยดหนึ่งหยดถ้าเกิดมีคลอรีนจะเป็นสีเหลือง นะครับลองดูครับ ว่าจะเหลืองไหม เดี๋ยวซื้อเพื่อต้องการจะรู้เลยนะหยดลงไปแล้ว ปึ๊บ โอ้มือสั่น อ่ะ อ่ะลงไปแล้ว นะครับ ถ้าไม่มีสีเลยก็คือไม่มีคลอรีน เดี๋ยวผมใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะ ผมว่าใช้เวลาสัก หนึ่งนาทีนี่แหละมั้งหรือสองนาทีนี่แหละมั้ง อ่ะผมเขย่าให้ดูเลย นี่ผมไม่ได้ขายกองนะ ลองเทดูเฉยๆ นะครับ แต่กองตัวเล็กๆเนี่ยต้องเปิดแบบ เบาสุดเลยนะ เบาสุดๆเลยนะครับผมจะเปิดจากที่ไม่ไม่ให้มันไหลเลยอะแล้วก็บิดบิดให้มันไหลออกมาแค่นี้นิดเดียว ช้าหน่อยไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ ต่อผ่านท่อน้ำที่ไม่ผ่านปั๊มนะครับ นี่ครับดู ครับไม่มีสีนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่เปลี่ยนสีน้ำก็เป็นสีใสๆเหมือนเดิม นะครับ นี่ ไม่มีสี อ่ะเดี๋ยวผม ไปลองเอาน้ำก๊อกปกติแล้วมาหยดให้ดู หนึ่งที นะครับว่าเป็นยังไง อ่ะ อันนี้ อีกทีนะครับนี่ทิ้งไว้ห้านาทีแล้ว ก็ ไม่มี สีนะโอเคเดี๋ยวผมจะเททิ้งแล้วนะครับไปลองใส่น้ำก๊อกมันหยดดู อ่าอันนี้นะครับ น้ำก๊อกเลยนะครับน้ำก๊อกเลยจากก๊อกนะครับจากก๊อกซิงค์ ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับหยดหนึ่งหยด มันต้องเหลืองนะถ้าไม่เหลืองแสดงว่าน้ำยานี่ก็อะไรก็ไม่เหลือง อ่าอันนี้น้ำก๊อกไม่ได้ผ่านกัวกองคลอรีน
ไม่เหลือง
บ๊อบ อ่า เหลืองไหม เหลืองไหม เดี๋ยวนะ ก็ไม่เห็นเหลืองเลยอ่ะ จากก๊อกนี่ก็ไม่เห็นเหลืองเลยอ่ะ ก๊อกที่อยู่ในถังพักอ่ะ คือไงเนี่ย อันนี้ก๊อกที่ผ่านจากถังพักน้ำมานะ เอ้า ไม่เห็นเหลืองเลย ก็ใสอยู่เหมือนเดิม
หนังยาง
ยังไงเนี่ย หรือว่ามันอยู่ถังพักน้ำแล้ว Chlorine มันหายเหรอ งั้นเดี๋ยว
ก๊อกหน้าบ้าน
อีกทีหนึ่งต้องไปก๊อกหน้าบ้าน ก๊อกหน้าบ้านนั่นคือไม่ผ่านถังพัก นะ แล้วก็ ไม่ได้ผ่าน ถังพักไม่ได้ผ่านปั๊มน้ำนะครับ เป็นก๊อกหน้าบ้านเลย เออ นี่ก็ไม่เหลืองเนี่ย เนี่ยเขย่าแล้วเนี่ย อ่ะ ไม่เหลืองสักแอะ เดี๋ยวไปลองอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดว่าไม่ได้อีกแสดงว่า อันนี้น้ำเปล่าไหมเนี่ย อ่ะ อันนี้มาก๊อกนี้เลย ก๊อกนี้มาจากหน้าบ้าน ไม่ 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 ไม่ถึง เป็นก๊อกก่อนเข้าถังพักน้ำด้วย อ่ะ เขาบอกให้ล้างสามสี่รอบ ล้างเลยครับ อ่ะ นะครับ แล้วก็ห้ามิลลิลิตร อ่า โดยประมาณ อ่ะ ได้ อ่ะ เดี๋ยวไปหยดดู ถ้าอันนี้ไม่เหลืองอีกนะ เพราะอันนี้น่าจะมี Chlorine นะ เพราะต่อตรงมาจากนู่นเลยครับ หน้าบ้านเลย ยังไม่ได้ผ่านตัวถังพักน้ำอะไรทั้งนั้น อ่ะ นี่ สารละลายตรวจ Chlorine อันนี้น่าต้องมี Chlorine แล้วล่ะนะครับ เขาบอกว่าหยดแล้วเขย่าแป๊บนึง ถ้าเกิดมี Chlorine มันจะเหลือง อันนี้ตามอีกรอบนะ ไม่ได้ อยู่ในถังพักน้ำนะครับ อันนี้ก่อนเข้าถังพักน้ำเลย ต่อตรงจากถนนมาเลย อ่ะ หยดหนึ่งหยด ปึ๊บ อืม เขย่า เขย่า ฮัลโหล เหลืองไหมอะ เออ เหมือนเหลืองหน่อยๆเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายชัดๆก่อน เออ ทุกคน อันนี้เหลือง อ่ะ นี่เห็นเห็นเลย นะครับ นี่ เมื่อกี้ตรงนั้นอาจจะเรียกว่ารีเฟกจากโต๊ะที่สีเขียวมา อ่า อันนี้เหลืองเลย อ่ะ อันนี้ดูออกว่าเหลือง นะครับ เห็นเห็นกันนะ เหลือง อันนี้คือน้ำ ที่ไม่ผ่าน กรองคลอรีน แล้วก็ไม่ได้ผ่านถังพักน้ำ แสดงว่าไอ้ถังพักน้ำเราเนี่ย ที่พักน้ำไว้ตอนก่อนเข้าปั๊มเนี่ย มันก็ช่วยกรองคลอรีน ถ้าพักน้ำหน่อยมันก็ช่วยกรองพักน้ำกรองคลอรีนได้หน่อยเหมือนกันดี แต่ที่ก่อนผมไม่ใช้เพราะว่า น้ำมันลูกลอยมันเติมไหลตลอดไง ก็เลยไม่ใช้กรองคลอรีนต่างหากอีกทีดีกว่า แต่ผมว่าใช้กรองคลอรีนก็ ก็ชัวร์กว่านะ อ่ะ อันนี้เห็นเห็นเลยว่าเห็นไหม เหลืองนะ นี่ อ่ะนี่ทุกคน อันนี้คือ อันเมื่อกี้นะครับที่ ไม่ผ่านกองคลอรีนแล้วก็ไม่ผ่านถังพักน้ำอ่ะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งเห็นเห็นเลยว่า นะครับดูเลยมันเหลืองนะครับเห็นเห็นเลยว่าเหลืองจริง นะครับ อืม นะครับ ไปดูข้างในอีกรอบ อ่านี่มาตรงมุมเดิมที่ถ่ายอันแรก ตรงมุมตู้ปลาทองเห็นเห็นเลยนะครับว่าเหลืองเห็นไหม เห็นเลยว่าเหลืองนะครับ นี่ อันนี้คือมี Chlorine แน่ๆนะครับ แต่ไอ้ที่ ผ่านก๊อกแต่ไม่ผ่านกองคลอรีนอันนี้ แต่แต่ที่ผ่านในถังพักน้ำมา ก็ มันเหมือนจะไม่เหลืองอ่ะหรือเหลืองนิดเดียวไม่แน่ใจแต่เห็นไม่ชัด นะครับแต่อันนี้ นี่อันนี้ไม่ผ่านไม่ผ่านกองคลอรีนไม่ผ่านถังพักน้ำเหลืองแน่ๆโอเคคลิปนี้ก็เท่านี้แหละตอนแรกกะว่าถ่ายเล่นๆถ่ายไปถ่ายมาก็ทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับก็ ชอบก็ กดติดตาม ช่องนี้ไปด้วยโอเคครับขอบคุณครับ
My name is Ida.